สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาลิตาโชว์ค่ะ
ช่องชลิตาโชว์ค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะพาชาลิต้าจะพาเพื่อนๆเดินชมสวนนะชาลิต้าพาเดินชมเล้าไก่ก่อน เมื่อกี้ไลฟ์สดนะคะ แล้วสัญญาณไม่ดี ภาพไม่ชัดนะคะ
These are the chickens and they like grass.
ชื่ออะไรคะ ไก่ชื่ออะไร
That one's Shimmer.
อืม ตัวไหนชื่อชิมเมอร์คะ
Um, um, Shimmer, Leah, um, Vita, and
ชาลิต้าเขาจะจำชื่อไก่ได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าไก่ที่บ้านอ่ะ ข้อขาจะมีสี
that's Shine.
สีข้อ เท้า
What, you holding a feather?
เป็นห่วงข้อเท้าอยู่นะ คะ
Oh my gosh.
ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
Shine.
ชื่อชาย เล้าไก่อันนี้ดาเลนทำเองนะคะ เล้าไก่อันเนี้ย ส่วนกรงอันเนี้ย เราออกแบบแล้วให้คุณพ่อช่วยทำ
And these is lavender.
อันนี้เป็นลาเวนเดอร์ ปลูกลาเวนเดอร์ไว้ปีนี้ปีที่สามแล้วนะคะ นี่เริ่มออกดอกแล้ว
They're fresh.
ใช้ต้าดมได้หอมไหม
หอมค่ะ
หอมค่ะ แล้วอันนี้ก็เป็นไม้ประดับนะคะ ก็จะเกิดใหม่ทุกปี
And over here is like mommy's growing like flowers and stuff in here.
อันนี้ปลูกดอกดาวกระจายนะคะ เดี๋ยวปีนี้นะ ถ้าได้เมล็ดพันธุ์เยอะเราก็จะแจกเมล็ดพันธุ์ดาวกระจายนะคะ ชัยต้ามาฝั่งนี้ก่อน ให้ชัยต้าพาเดินรอบเล้าไก่หนึ่งรอบ
These um uh, mysterious something
วิสทีเรียสีขาว
wisteria,
วิสทีเรียสีขาว
and
แล้ว
Shimmer is eating the the plant.
อันนี้เป็นไม้คลุมดิน
Uh, wait.
ซื้อมาลงไว้นะคะ เนี่ยเริ่มขยายออกมาแล้วก็มีวัชพืชแซมด้วย เดี๋ยวต้องมาถอนนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็ไม่ตายนะ หน้าหนาวเขาก็รอดนะคะ ตอนนี้เราเริ่มพยายามปลูกต้นไม้ที่เขาเกิดใหม่ทุกปี
And over here is
อันนี้ก็
some daisies.
อันนี้ต้นนี้เรียกว่าเดซี่นะคะ ส่วนใหญ่เดซี่มันจะมีหลายสายพันธุ์ เดซี่จะเป็นดอกไม้ขาวๆแล้วเกสรสีเหลือง แต่ว่าจะมีหลายสายพันธุ์มากๆเลยนะคะ ก็มาปลูกไว้รอบๆเล้าไก่นะคะ เพื่อความสวยงาม แต่ว่าฝุ่นก็ค่อนข้างจะเยอะเพราะไก่เขาจะขุดดิน
And
โอเคใช้ต้าไปลูก
over here
ค่ะ
is the,
อันนี้ก็เป็นไม้คลุมดินหมดเลย
the, the, the,
นี่
what is this called again?
ช่วงหน้าหนาวเราก็จะตัดทิ้งนะคะ
Uh,
แล้วก็เขาจะแตกใหม่ช่วงฤดูใบไม้ผลิ
and over here
อันนี้ก็เป็นไม้คลุมดินเหมือน กัน
is like, let me see, over here is
ต้นอะไรคะ
Walk on Me.
<laughs> หัวก่อนมี เออ ต้นเนี้ย ยิ่งถ้าเดินนะคะ เหยียบ ต้นเนี้ยเหยียบได้นะคะ เหยียบไปเหยียบมาเขาก็จะแตก แตก แตกไปอยู่กอนู้นกอนึง
And over here, some peppermint.
ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นสะระแหน่ เอามาปักดินไว้ ฝุ่นเยอะไก่ขุดดินฝุ่นเยอะนะคะ
Mm-hmm.
อ่ะเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูกำแพง อันนี้ก็เป็นดอกไม้แล้วก็เฟิร์นเราปลูกประดับไว้นะคะ
This is plum tree. There's five plum trees. One, two, um, three, four, five.
อันนี้เป็นต้นลูกพลัมนะคะ
And
นี่เริ่มออกลูกแล้วนะคะ น่าจะอีกสองสามเดือนถึงจะได้ทาน
And over here is a cherry tree. We don't get much cherries because the raccoons mostly eat these all.
เอออันนี้ก็ต้นเชอร์รี่ปลูกมาสามปีแล้วนะ ก็ยังไม่ได้ทานลูก แต่ว่าเห็นแวบๆอยู่นะว่ามีลูกนะคะ
And our fish died.
นี่ เห็นแวบๆอยู่ว่ามีลูก นี่ลูกเล็กๆ <laughs> ไม่รู้จะออกกี่ลูกนะปีนี้
And uh, um, over here is our pear tree, and we have a bird's nest right up
แล้วมี ต้นอะไรอีกคะ ต้นนี้ต้นแพรนะ
here.
ลูกแพร
There's like sticks everywhere.
เพื่อนข้างบ้านบอกว่าต้นลูกแพรเขามีนกมาทำรังนะ
Birds.
เพื่อนข้างบ้านเขาเห็นจากฝั่งบ้านเขา ยังไม่เห็นเลย
The bird's nest is right.
เขาบอกว่ารังนกอยู่ข้างบนต้น นี้นะคะ
I it's right there. I see it.
อืม แล้วไปไหนไปตรงนู้นดีกว่าลูก
Right there. Okay, so let me show you. So, um, how about let's go to the gardening boxes. So, um,
พาไปดูสตรอเบอรี่
oh yeah. So mostly these are just like strawberries and cucumbers. They're in this box, and we get a lots of strawberries over there, and there's lots of strawberries over there.
มีสตรอเบอรี่อยู่กระบะนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งนู้นเราปลูกสตรอเบอรี่ไว้สองฝั่งนะคะ
And there's some sunflowers over here, right?
แล้วก็อันนี้เราปลูก
Sunflowers.
ดอกทานตะวันไว้นะคะ เดี๋ยวปีนี้นะ ถ้าดอกทานตะวันไม่เสียนะคะ
Oh.
ถ้าเก็บทันแล้วเราก็จะมีแจกเมล็ดทานตะวันด้วยนะ ถ้าเมล็ดไม่เสียนะคะ
And over here's the raspberries, and the raspberries are getting um flowers and buds and stuff.
อันนี้ ก็ต้นราสเบอร์รี่ ออกลูกดกทุกปีเลยค่ะ เริ่มออกดอกแล้วนะ นี่ ต้นราสเบอร์รี่นะคะ กอสองกอเนี้ย ออกออกลูกดกได้เก็บทานทุกปีนะ
Okay, so over here is lemon.
อันนี้ก็มะนาวเหลือง
Lemon. And over here is cilantro,
ผักชี
peppermint,
แล้วก็สะระแหน่
um, parsley,
มีพาสลีย์ด้วย
um,
มีอะไรคะ แล้วก็อันนี้เป็นดอกไม้นะคะ
lemon,
เขาบอกว่าไล่แมลงวัน แล้วก็สามกระบะนี้เดี๋ยวกะว่าจะปลูกดาวเรืองนะคะ เพาะ เมล็ดไว้ในกรีนเฮาส์
and this is lemongrass.
อือฮะ
And over here is my blueberry bush.
ตะไคร้ แล้วก็บลูเบอร์รี่ต้นนี้นะคะ ของ Chalita Chalita ชอบทานบลูเบอร์รี่แล้วมาฝั่งนี้ลูก
Okay, how about over here?
เรา
Let's go over here.
ฝั่งนี้ก็จะเป็นสมุนไพรฝรั่ง
So, so over here is some like different kinds of mints and herbs and And are these peas?
อือฮึ ถั่วลันเตานะคะ
Uh-huh, and these are peas.
แล้วก็ สมุนไพรฝรั่งหมดเลย
All different kinds of mmm, herbs.
ดมสิลูกหอมไหม
หอมค่ะ
หอมค่ะ ไปดูฝั่งนู้นมีอะไรอีก
Over here is some lettuce,
Chalita ปลูกอะไรอีก
lettuce,
อันนี้เป็นผักนะคะ ผักสลัด
and basil and artichoke,
เก็บทานทุกวันเลยผักสลัด อันนี้อาร์ติโชกเริ่มออกดอกแล้ว
artichoke,
อืม อาร์ติโชกปีที่แล้วออกประมาณยี่สิบกว่าหัวนะคะ
and
ออกเยอะมาก ดกมากเลยนะคะ
I think
กอเดียว แล้วก็มี
what happened here?
อันนี้ก็เป็นถั่วลันเตาเหมือนกันนะคะ เราปลูกดอกไม้แซม
Yikes. What is
แล้วก็อันนี้บล็อกฉ่อยตัดไปแล้ว
okay.
เพราะว่าเขาเอ่อ
Bok choy.
เดี๋ยวเขาจะแก่นะคะ เราตัดเราไปแช่ตู้เย็นไว้ทาน อันนี้ก็เป็นผักสลัดหมดเลย เก็บทานไปเยอะแล้วนะคะ เริ่มทยอยเก็บทานละ
Okay, so
ก็อันนี้
over here
ปลูกมะเขือเทศไว้นะคะ
is
แล้วก็มัน แล้วต้นเล็กๆนี่พริกนะคะ พริกนี่รากยังไม่ติดนะ
these
ยังไม่แตก
these are tulips.
ต้นเท่าเดิมเลยค่ะ ตั้งแต่ลงไว้
These are tulips.
อืม
These are tulips that already grown.
อ่ะไปดูตรงนี้ก่อนลูก
Huh?
พาเพื่อนๆไปดูฝั่งนู้น
Okay. So I talk, right?
อืม
So over here
บริเวณนี้ก็
is Mommy's plants, and some of here is strawberries, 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 and purple flowers,
อือฮึ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ที่ปลูกไว้เมื่อสองปีที่แล้ว
some more strawberries,
แล้วก็แซมด้วยสตรอเบอรี่นะคะ
strawberries, strawberries, purple flower, white flower, purple flower, white.
ต้นสตรอเบอรี่ อือฮึ แล้วก็กระถางนั้นก็จะเป็นเดซี่นะคะ ยังไม่ออกดอก แล้วก็กระบองเพชร กระบองเพชรพันธุ์นี้เป็นพันธุ์แบบ
Cactus.
เป็นพันธุ์แบบห้อยๆนะคะ ออกดอกใหญ่มากนะคะ นี่เขาเพิ่งแตกนะ แล้วก็ร่วงเขามามางอกตรงพื้นด้วยนะคะ
And over here is
เดซี่ลูก
Daisy.
ค่ะ แล้วกำแพงนี้ก็เป็นไม้เลื้อยนะคะ อันนี้เอ่อไอวี่ อันนี้ก็ลงไว้สองปีที่แล้ว
How about over here?
นี่ ก็วันนี้พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศสวนหลังบ้านนะ เขียว สนามหญ้านี่เขียวกำลังสวยเลยนะคะ ก็สนามหญ้าตอนนี้ก็กำลังสวย เลย
We forgot one thing.
อะไรคะ
So over here is the roses. They're like pink, red.
ส่วนกำแพงนี้ก็เป็นอดอกกุหลาบนะ มีอยู่จริงๆมีอยู่สี่ต้นนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่สามต้น
The cat,
หนึ่ ง
the and over here some peppermint.
แล้วก็ อีกสองต้นฝั่งนี้ค่ะ ต้นใหญ่มาก มีกุหลาบอยู่ที่บ้านนะมีกุหลาบอยู่ทั้งหมดตอนนี้สี่ต้น
More
อีกต้นหนึ่งอยู่หน้าบ้านนะคะ
rose, rose bushes.
อืม
And over here is where Max goes pee. Oh, I forgot to show you over here.
แล้วก็ใน greenhouse พาเพื่อนมาดู greenhouse ตอน นี้ greenhouse ก็ปักชำ
Okay, in the green, in the greenhouse, we have some, like,
ตรงนี้ greenhouse นะคะ ลงดาวเรืองไว้แล้วก็ผักนิดๆหน่อยๆ อันนี้ปลูกมะละกอนะคะ เริ่มแตกแล้ว แล้วก็ปักชำใบโหระพาไว้
five
ชัยต้าไปดูหน้าบ้านค่ะ
ninety-nine.
ไปฝั่งนี้ พาเพื่อนพาเพื่อนๆไปดูกุหลาบหน้าบ้านดีกว่า
Like,
กุหลาบสวย
where?
มาฝั่งนี้ค่ะ
No, this way? Okay. So here's our,
เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดู
so our compost, we, um,
โอ้ยน้ำไหลออกมาแล้วลูก
ooh. <laughs> Never mind.
โอเค
Oh,
พาเพื่อนๆมาดู
it's the pear tree. So the pear tree has a bird's nest already.
มานี่ลูก
Oh yeah, in the front yard. You forgot to sh-
พาเพื่อนๆมาดูหน้าบ้าน เสียดายเมื่อกี้ไลฟ์สดภาพไม่ชัดนะคะ เลยต้องถ่ายวิดีโอใหม่ นี่นะคะ
Ah, lovely. Okay.
อันนี้ก็จะเป็นไฮเดรนเยียกอใหญ่เป็นไฮเดรนเยียนะคะ
Show them over.
แล้วนี้ก็เป็นไม้ประดับที่เขาเกิดทุกปีนะคะ
And wait, over here, you forgot.
แล้วก็ฝั่งนี้จะพาเพื่อนๆมาดูกุหลาบนะคะ
Oh, over here is some little flowers you can see. Oh, over here.
นี่ค่ะ กุหลาบหน้าบ้านมีอยู่ต้นหนึ่ง
There's this whole bush.
เขาก็จะออกดกทุกปีนะคะ กอใหญ่ ก็จะตัดแต่งทุกปีนะ กุหลาบต้นนี้สามารถสูงได้เท่าบ้านเลยนะคะ ก็ถ้ารากเขายิ่งลึกเขาก็จะยิ่งต้นใหญ่นะคะ แต่ว่าเราตัดแต่งเขาทุกปีนะคะ เขาก็จะต้นไม่ใหญ่มาก เราอยากให้สูงแค่ระดับระดับสายตาตรงหน้าต่างของที่บ้านนะคะ
And over here,
มีอะไรอีกลูก
there's um the um these trees are supposed to grow huge and tall up to there,
อืม
and um it's like kind of like a forest tree, and inside of here
<laughs>
is some flowers.
สายตาเริ่มเล่นละ
You can't see.
อันนี้ต้นไม้สองต้นนี้เราเพิ่งมาปลูกได้สองปีละ กะว่าให้ปลูก ปลูกเพื่อจะเป็นร่มให้กับตัวบ้านนะคะ
Over here too.
ปลูกไว้สองต้น
There's, oh, I see something. Root.
ฝั่งนี้ไม่มีดอกไม้ มีแต่ ฝั่งนู้น
The roots are coming out.
ฝั่งนี้เราปลูกดอกไม้ไว้นะคะ เขาแตก
Okay, so
โอเคค่ะ เดี๋ยวเข้าบ้านกันดีกว่าลูก
I didn't finish yet.
อะไรอีกอะลูก
Over here. You did not see that um I actually forgot right when we came into the door. These flowers.
อืม
Bright red flower, bright red, bright red,
เดี๋ยวสองสองกระถางนี้จะไปซื้อดอกไม้มาลงใหม่นะคะ ปีที่แล้วลงไว้นี้บางบางต้นเขาก็ตาย
bright red.
เฉาตายนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเข้าบ้านแล้วก็บายบายเพื่อนๆกันดีกว่า อุ๊บ ขอโทษลูก
It's not only garden.
โอเค เดี๋ยวมามีบอกบายบายเพื่อนๆ Chalita ต้องสวัสดีด้วยนะคะ
Our basement.
ชาลิต้ามานี่ เดี๋ยวมาสวัสดีเพื่อนๆก่อนลูก อ่า โอเค Chalita ยืนตรงนี้ไหม โอเคค่ะ คลิปนี้ Chalita ก็พาเพื่อนๆมาเดินรอบบ้านนะ แล้วก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศสวนหลังบ้านนะคะ วันนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ เราไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบา ย
Bye bye. สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไหนมามีดูเล็บดิ
Oh, I lost one.
วันนี้ทำเล็บให้ Chalita
They're in my pocket.
Chalita ติด ติดกาวนะคะ เป็นเล็บเด็กนะคะ ติดกาวให้ Chalita โอเคค่ะ
<laughs> I can't find it.
เราไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
It's out. Bye bye. สวัสดีค่ะ Mommy, I want to go and look for my nails.
อ่ะ เล็บหายเหรอลูก หายไปไหนอ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปช่วย Chalita หาเล็บก่อนนะคะ เราไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ